สวัสดีค่ะ วันนี้เอาบุญมาฝากกันนะคะ พรุ่งนี้เราจะมีการจัดทำบุญใส่บาตรกันนะคะ จะเป็นพวกข้าวสารอาหารแห้ง ในวันที่ สิบเก้า กรกฎาคมนะคะ จะมีเริ่มด้วยข้าวสารนะคะ น้ำเปล่า แล้วก็ปลากระป๋อง อา อาหารสำเร็จรูปนะคะ กระดาษทิชชู่ แปรงสีฟัน อ่า ยาแก้ไอ แล้วก็ยาสีฟัน แปรงสีฟัน สบู่ ยาหยอดแผลนะคะ แล้วก็สมุดปากกา ตัวนี้ก็จะเป็นพวกบาล์มอะค่ะ สำหรับสูดดมถูนวดแก้ปวดเมื่อย แมลงกัดต่อย และตัวนี้ก็จะเป็น อ่า เกลือแร่แก้ท้องเสียนะคะ ก็ถ้าอย่างไงก็ฝากร่วมอนุโมทนาบุญกันนะคะ